สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เราก็จะได้มาคุยกันในเรื่องของหลักการใช้ภาษา ได้ยินเสียงแล้วตกใจเหรอคะ <coughs> เนี่ยครูไม่ได้เจ็บคอนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมานำเสนอกันเรื่อง จะมาคุยกันถึงเรื่องของเสียงในภาษา ก็เลยให้เสียงสักหน่อยนะคะ เสียงวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเสียง หลักการใช้ภาษานะในระดับชั้นม.1 คุณครูคะ เราจะพูดกันเรื่องเสียงเนี่ย เราก็รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะ เสียงพูด เสียงนก เสียงสัตว์ เสียงเครื่องยนต์ เสียงอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงเรื่องเสียงที่เราจะจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กรู้เรื่องเกี่ยวกับเสียง ถามว่าเด็กเขาไม่เคยได้ยินเสียง ไม่เคยเรียนเสียง เขาอาจจะไม่ได้เจาะเรื่องของเสียงโดยเฉพาะ แต่อาจจะพูดรวมๆมา แต่ครั้งนี้ม.1 เราก็มาเจาะลงไปนะคะ เราก็มาดูว่าเรื่องของเสียงเนี่ยในภาษาเนี่ยจะเห็นได้ว่าในหลักสูตรเองนะ ในหลักสูตรเอง นะ เขากำหนดให้ว่าในเรื่องของหลักการใช้ภาษา ในเรื่องนี้ให้เข้าใจธรรมชาติของภาษา หลักภาษาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ แล้วก็พลังของภาษานี่คือจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปสอนเรื่องเสียงเราดูเรื่องจุดมุ่งหมายของหลักสูตรเราเห็นละ แต่ที่เราจะสอนเรื่องเสียงเนี่ยเราต้องการอะไร เราต้องการอะไรในเรื่องของการที่จะสอนเรื่องเสียงในภาษา ซึ่งดูจะเป็นวิชาการ ดูจะเป็นเนื้อหานะคะดูจะเป็นเนื้อหา เราก็กำหนดจุดมุ่งหมายหรือผลลัพธ์การเรียนรู้ของเราว่า เรื่องนี้ไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆนะหลักการใช้ภาษานี่มันเหมือนกับเรียนรู้เรื่ององค์ความรู้ เรียนรู้เรื่องของ knowledge เรื่องขององค์ความรู้ว่าเสียงในภาษามันคืออะไร มันมีอะไร มันเป็นอย่างไร แล้วมันถึงขั้นในระดับว่ารู้แล้วเอาไปใช้อย่างไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดมุ่งหมายที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับเรื่องของการเขียนแล้วก็การอ่านหรือการพูดไปสักนิดหนึ่งในเรื่องของหลักการใช้ภาษานะคะนั้นเราจะกำหนดจุดมุ่งหมาย คุณครูดูหลักสูตรแล้วก็มากำหนดดูจุดมุ่งหมายว่าอ้าวผลลัพธ์การเรียนรู้ของเรานั้น เราต้องการอะไรเมื่อมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหา ก็คงจะไม่ได้เน้นเป็นเรื่องของการฝึกอะไรมากมาย แต่จะเป็นเรื่องของการทำความรู้ความเข้าใจ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์การเรียนรู้ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของให้เด็กเนี่ยถ้าเราจัดการเรียนรู้จบเรื่องนี้ เด็กจะรู้เรื่องอะไร เด็กจะอธิบายได้ ว่าเสียงในภาษานั้นมันคืออะไรมันมีอะไรมันเป็นอย่างไรแล้วเอาความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ได้ยังไงนี่คือจุดหมายปลายทางนะคะคุณครูไม่ใช่มาฝึกฝึกฝึกออกเสียงแต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของเสียงเรื่องของประเภทชนิดนะแล้วก็เอาสิ่งที่รู้ตรงนี้นะคะประเภทชนิดหรือความเชื่อมโยงการออกเสียงอะไรต่างๆตรงนี้แล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรนี่คือจุดมุ่งหมายปลายทางนะคะทีนี้พอเรารู้จุด มุ่งหมายเป้าหมายของหลักสูตรรู้จุดมุ่งหมายของคุณครูเองที่จะมาสอนเรื่องเสียงนี้แล้วว่าเราต้องการให้เด็กอธิบายได้นะเราก่อนที่เราจะไปดูว่าแล้วเนื้อหาเป็นยังไงนั้น อันต่อไปเรื่องต่อไปก็คือ คุณครูคะ คุณครูมองว่าเราจะให้ความรู้เรื่องนี้เด็กเขาจะสนใจแค่ไหน เขาจะสนใจแค่ไหนว่าเรียนรู้เรื่องเสียงไปทำไมก็รู้อยู่แล้วออกเสียงทุกวันนี้ตื่นมา เกิดมาก็ออกเสียงแว่แว่มาแล้วแล้วก็พูดอ้อแอะอ้อแอะมาจนกระทั่งพูดเป็นคำเป็นประโยคเป็นข้อความรัวเป็นลูกกระสุนมาเป็นเรื่องเป็นราวเยอะแยะมากมายเขาก็รู้อยู่แล้วแล้วทำไมจึงจะต้องมาเรียนอีกตรงนี้ต้องมาปูพื้นความรู้เขาหรือจะต้องมาสร้างแรงจูงใจให้เขานะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมาสร้างแรงจูงใจเรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากอันอื่นคือเราอาจจะยกปัญหา ค่ะปัญหาว่าอ้าวเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วออกเสียงไม่ถูกเนี่ยหรือมีปัญหาเรื่องเสียงในภาษาอย่างไรคุณครูต้องรวบรวมนะครูก็รวบรวมมาให้ ในระดับหนึ่งว่าเรามาดูนะว่าการที่เท่าที่เรามองเห็นว่าเด็กออกเสียงไม่ถูกเนี่ยคืออะไรหนึ่งออกเสียงคำไม่ถูกออกเสียงพยางค์ไม่ถูกนะคะออกเสียงไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้ความหมายออกเสียงถูกไม่รู้ความหมายนะคะรู้ความหมายออกเสียงไม่ถูกนะคะหรือว่าคำยากๆก็ไม่เข้าใจไม่รู้ไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของใช้คำไม่ตรงความหมายนะคะเด็กใช้คำไม่ตรงความหมายเพราะว่าแกออกเสียงไม่ถูกไม่รู้คำนะแล้วพอเอาไปใช้ก็คือ ใช้คำไม่ตรงความหมายนะคะใช้คำไม่ตรงความหมายเขียนไปเขียนก็สะกดก็ไม่ถูกนะคะเห็นไหมนี่เรื่องของเสียงนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดสิว่ามันทำไมมีผลไปถึงทำให้เขียนก็ไม่ถูกพูดก็ไม่ถูก ความหมายก็ไม่ถูกมันสอดคล้องมันเชื่อมโยงกันยังไงนะคะ พอเราไม่ทราบตรงนี้ ลองบอกเด็กดูสิคะว่าถ้าเราไม่ทราบตรงนี้เราเวลาเราไปเขียนเราก็เขียนไม่ได้เรื่องราวเราก็เขียนไม่ถูกถูกไหมฮะใช้คำไม่ถูกใช้ภาษาไม่ถูกแล้วสะกดก็ไม่ถูกความหมายก็ไม่ได้อย่างที่เราเจตนาเพราะนั้นการสื่อสารก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของเราถูกไหมคะนี่คือ ปัญหา ฮะเมื่อมีปัญหาสาเหตุเพราะเราไม่รู้ว่าเสียงมันมายังไงเสียงอะไรมันเป็นยังไงแล้วเสียงนี้มันออกยังไงมันเอาไปผสมกันแล้วมันออกเป็นยังไงนี่คือไม่รู้หรือรู้แล้วลืมหรือรู้ไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็จะบอกเด็กว่าเราจะมาทบทวนกันเราจะมาเรียนรู้กันให้ชัดเจนคืออะไรก็ตามถ้าเรารู้รากเหง้าเรารู้ที่มาแล้วเราก็จะได้เอาไปใช้ถูกไงแต่ถ้าเราไม่รู้ที่มามันก็เอาไปใช้ไม่ถูกนะไปหยิบเอาตอนสุดท้ายไปใช้อันอย่างนี้มันก็เราก็เลยสื่อสารเราก็ใช้ภาษาพูดผู้ใหญ่ก็จะว่าเด็กก็พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้ภาษาเห็นไหมพูดไม่รู้ภาษาเพราะว่ามันไม่รู้ที่มาของเสียงเอาเสียงไปพูดสื่อภาษามันก็เลยไม่รู้ภาษาเขียนอ่านไม่รู้เรื่องก็เพราะว่าไม่รู้ที่มาว่าไอ้ คำต่างๆเหล่านี้ตัวสะกดการันความหมายมันเป็นอย่างไรนะคะนี่ก็คือเรื่องของคุณครูต้องสร้างแรงจูงใจตรงนี้ คุณครูนะทราบหลักสูตรแล้วคุณครูกำหนดผลลัพธ์แล้วแล้วคุณครูก็สร้างแรงจูงใจแล้วเอาละค่ะนักเรียนก็จริงนะถ้าไม่รู้ตรงนี้มันก็จะเขียนไม่ถูกพูดไม่ได้พูดไม่ถูกเราก็มาดูว่าถ้าอย่างนั้นลองไปดูซิ ในสาระที่คุณครูดูหลักสูตรนะคุณครูย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งว่าในสาระเรื่องของการเรื่องของเสียงเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะสาระเรื่องของเสียงที่เราจะสอนเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างมันก็จะมีเรื่องลักษณะของเสียงชนิดของเสียงพยัญชนะสระวรรณยุกต์อะไรก็ตามอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงหรือไม่ก็เป็น รูปของเสียงนั้นใช้สัญลักษณ์ใช้เครื่องหมายอะไรแทนเสียงนะคะแล้วก็เอาเสียงมามันเกิดเป็นคำขึ้นมาเกิดเป็นพลังขึ้นมาเป็นพลังนี่คือเนื้อหานี่คือเนื้อหาสิ่งที่เราจะสอนที่เราบอกเราจะสร้างองค์ความรู้ตรงนี้ให้เด็กเนี่ยให้เข้าใจเรื่องเสียงเนี่ยนี่มันคือเนื้อหาประกอบเรื่องนี้นี่คือคุณครูรู้ใช่ไหมคะพอคุณครูได้รายละเอียดทบทวนแยกแยะวิเคราะห์สาระที่ตัวเองจะสอนชัดเจนแล้วว่าฉันจะสอนเรื่องเสียงซึ่งจะต้องให้เด็กรู้ว่าเสียงเป็นมายังไงลักษณะของเสียงเป็นยังไงอวัยวะที่ทำให้เกิดเสียงมีอวัยวะอะไรบ้างแล้วเสียงต่างๆมันเกิดมาแล้วมันออกเสียงยังไงแล้วมันมีเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์อะไรใช้แทนแล้วเวลาเอาไปใช้มันเกิดพลังยังไงเอาไปใช้จะได้ใช้ถูกนะนี่คือเราวิเคราะห์รายละเอียดตรงนี้ชัดเจนนะคะพอเราวิเคราะห์รายละเอียดตรงนี้ชัดเจนแล้วเนี่ย เรามาดูว่า คุณครูทบทวนแน่คุณครูก็ทบทวนเด็กก็ทบทวนคุณครูจะบอกไป ครูขออนุญาตว่าทบทวนทั้งครูทั้งเด็กไปด้วยในตัวก็คือทบทวนความรู้พื้นฐานทบทวนความรู้ที่เกี่ยวข้องเราก็มาดูว่าลักษณะของเสียงที่เราจะสอนเนี่ยมันมีเสียงอะไรบ้างถูกไหมคะมันก็จะมีเสียงแท้เสียงแปรเสียงดนตรีเด็กป.5 ป.6 ก็เรียนมาแล้วเราก็มาทบทวนไอ้เสียงแท้มันแท้ยังไง อ เอ อีโอ้โหออกเสียงยาวจังออกเสียงได้ ก ข คงจฉออกปุ๊บจบออกปุ๊บจบ อย่างนี้เห็นไหมเด็กก็จะแบบไอเสียงนี้กับเสียงนี้มันออกไม่เหมือนกันนะหรือไม่ก็มีเสียงสูงเสียงต่ำเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาศึกษานะมาทำจัดกิจกรรมให้เขารู้ว่าเสียงแท้ อะไรคือเสียงแท้อะไรคือเสียงแปรอะไรคือเสียงดนตรีใช่ไหมฮะแล้วแต่ละเสียงชนิดต่างๆเหล่านี้ที่ว่าแท้เนี่ยมันมีอะไรที่ว่าแปรคือตรงนี้คือทบทวนความรู้ ตรงนี้คือทบทวนความรู้เมื่อทบทวนความรู้แล้วได้ทั้งเสียงแท้เสียงแปรเสียงดนตรีรูปของเขาคือเขาจะมีสัญลักษณ์มีเครื่องหมายที่เราเรียกว่าอักษรสมัยโบราณเขาเรียกว่าอักษรนะที่เรียกว่าอักษรไทยอักษรไทยนี่คืออักษรนี่มันใช้แทนเสียงใช้แทนเสียงแท้ถ้าใช้แทนเสียงแท้เขาเรียกว่าสระใช้แทนเสียงแปรคือมันแปรออกเสียงแล้วมันต้องไปแปรสภาพหน่อยนึงก็เรียกว่าเสียงแปรเขาก็ใช้พยัญชนะนะแล้วก็ใช้เสียงดนตรีเนี่ยเอาอะไรมาใช้ก็คือวรรณยุกต์อย่างนี้เป็นต้นคือทบทวนความรู้ที่เกี่ยวข้องความรู้พื้นฐานนะคะทีนี้พอเราได้ทบทวนสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วก็เอามาผสมผสานกันมาผสมกันเป็นคำเป็นพยางค์นะเป็นประโยคอะไรต่อไปก็ตามมันก็จะเกิดการเอาไปใช้ในการสื่อสารตรงนี้คือเรียนรู้เฉยๆไม่ได้มันต้องเรียนรู้แล้วเอาไปสื่อสารได้นะในเรื่องของไปสื่อสารภาษาตรงนี้เสียงมันส่งออกไปมันเป็นภาษานะเป็นถ้าออกไปเป็นเสียงเลยมันก็จะเป็นเรื่องของการใช้เสียงแต่ถ้าเอาเสียงต่างๆผสมผสานโดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆนะใช้รูปมันก็จะเป็นอักษรการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นการเขียนไปก็ได้เป็นการส่งสารไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันได้ทั้งให้ทั้งพลังที่เกิดขึ้นของภาษาที่เอาไปรวบรวมกันไปแล้วผสมผสานกันสระพยัญชนะวรรณยุกต์แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นคำเป็นประโยคเป็นข้อความมันจะเกิดพลังขึ้นมาซึ่งบางคำเนี่ยก็ให้พลังบวกบางคำก็จะให้พลังลบหรือข้อความบางข้อความก็จะให้พลังลบพลังลบก็คือหดห่อเหี่ยวท้อแท้โศกเศร้าฟังแล้วไม่สดชื่นถ้าพลังบวกก็กระดีกระดามีขวัญมีกำลังใจสนุกสนานเพลิดเพลินนี่คือพลังภาษาซึ่งคำต่างๆที่มันเกิดมาจากอักษรพยัญชนะสระวรรณยุกต์ผสมกันที่เรียกเอาเสียงต่างๆแล้วเอาสัญลักษณ์มาผสมกันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก่อให้เกิดพลังได้มันใช้คำแล้วทำให้คนร้องไห้ก็ได้ใช้คำแล้วทำให้คนหัวเราะก็ได้ใช้คำแล้วเอาไปทำมาหากินก็ได้ใช่ไหมนี่คือพลังของภาษาซึ่งมันมี ภาษาไทยจัดว่าเป็นภาษาที่มีความละเอียดประณีตมากเพราะว่ามีคำใช้มากมายไม่เหมือนกับภาษาต่างประเทศนะ I กับ you นี่ก็ได้ I นี่ก็คือฉันแต่ของเรานี่มีทั้งฉันข้าพเจ้าดิฉันอัว อาตมาเยอะแยะมากมายเลยมีคำต่างๆซึ่งมันให้พลัง ให้ความรู้สึกให้ความเข้าใจได้แต่ละระดับมันเกิดเป็นระดับขึ้นมาเกิดเป็นพลังขึ้นมานะคะอันนี้ก็เรียกว่าในเรื่องของ เรามาดูว่าเราเวลาเราจัดกิจกรรมเราดูว่าเราจะสอนอย่างไรเราจะสอนอย่างไรเรารู้แล้วเสียงพยัญชนะสระวรรณยุกต์เสียงแท้เสียงแปรเราทบทวนเด็กละเมื่อเราทบทวนแล้วให้ความรู้ตรงนี้แล้วตรงนี้พุทธิพิสัยนะ เพื่อนครูตรงนี้พุทธิพิสัยคือความรู้ความเข้าใจความรู้ความเข้าใจเราก็กลับไปย้อนดูตรงนี้ความรู้พื้นฐานอีกเหมือนกันต้องกลับไปดูว่าไอ้ความรู้ความเข้าใจ การนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ยมันเป็นทฤษฎีเป็นการพฤติกรรมของที่บรูมส์ที่เราเรียนรู้กันมาเยอะแยะเนี่ยเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าถ้าเราจะดูในเรื่องของความรู้ความจำเราจะดูอะไรยังไงนะฮะถ้าความเข้าใจเด็กตอบคำถามได้อธิบายได้ตั้งคำถามได้ สิ่งเหล่านี้คุณครูต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าถ้าเราจะสอนองค์ความรู้สอนเนื้อหาเนี่ยไม่ได้สอนฝึกทักษะสอนการปฏิบัติถ้าสอนการปฏิบัติเราวัดการปฏิบัติแต่อันนี้เราสอนเพื่อเราจะวัดว่าเขารู้ไหมเขาเข้าใจไหมนะคะเราก็ต้องไปดูว่าไอ้พฤติกรรมที่แสดงออกว่าเขารู้ไหมเขาเข้าใจไหมเนี่ยหรือเขานำไปใช้ได้เนี่ยเราจะวัดอย่างไรเพราะเดี๋ยวมันจะส่งผลไปถึงเรื่องของการวัดและประเมินผลถูกไหมฮะอันนี้พฤติกรรมเหล่านี้เป็นการทบทวนไปด้วยในตัวนะพอเราทบทวนไปแล้วในเรื่องของ ในการนำไปใช้แล้วตอนนี้เรามาดูว่าแล้วครูจะจัดรูปแบบยังไงในการจัดการเรียนรู้รูปแบบในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมหรือพัฒนาพุทธิพิสัยคือเน้นไปในเรื่องของความรู้ความจำความเข้าใจและการนำไปใช้เนี่ยในเรื่องของเสียงเนี่ยเราเน้นเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะ รู้ไหมเข้าใจไหมใช่ไหมอธิบายได้ไหมแล้วก็นำไปใช้ถูกไหมอันนี้คือเราเอามาอาจจะเอามาแค่ม.1 เอามาแค่3ตัวใช่ไหมรู้ จำเข้าใจแล้วก็นำไปใช้พอรู้เรื่องเสียงแยกแยะเรื่องเสียงได้เข้าใจแล้วมันมีที่มาอย่างไรมันใช้อย่างไรแล้วก็นำเอาไปใช้เอาไปผูกประโยคเอาไปใช้สื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นการพูดการเขียนก็ตามเพราะฉะนั้นรูปแบบเราอาจจะใช้รูปแบบที่แตกต่างจากการพัฒนาทักษะปฏิบัติอันนี้ ครูยกตัวอย่างมาเพื่อให้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางซึ่งครูก็จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะของการแย่เนี่ยการแย่เขาจะมี5ขั้น6ขั้น7ขั้น8ขั้น9ขั้นอะไรเยอะแยะมากมายเขาจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำความรู้ความเข้าใจในเรื่องเนื้อหาต่างๆนะคะจะกระตุ้นให้เด็กเข้าใจสนใจบอกเขาว่าวันนี้จะเรียนอะไรเรียนไปทำไมเรียนรู้เพื่ออะไรเนื้อหาเป็นยังไงบทบาทของนักเรียนจะต้องมีบทบาทอย่างไรบ้างใช่ไหมฮะแล้วก็เอาความรู้เรื่องของ เรื่องของเสียงแท้เสียงแปรเสียงดนตรีพยัญชนะสระวรรณยุกต์ ต่างๆเนี่ยคือให้ความรู้ใหม่ครับว่ามันคืออะไรมันเป็นอย่างไรมันมีอะไรอย่างไรบ้างนะให้รายละเอียดแล้วก็บอกเขาหรือแนะนำเขาในเรื่องของการที่จะให้เขาแสดงความสามารถว่าเขารู้เขาเข้าใจต้องเปิดโอกาสเขาแสดงความรู้เราจะรู้ได้ไงว่าเด็กรู้ละว่าเสียงแท้นี่เป็นอย่างนี้มีเท่านี้ออกเสียงอย่างนี้เรียกว่าเสียงแท้มีตัวนี้พยัญชนะเขาเรียกว่าเสียงแปรวรรณยุกต์เขาเรียกว่าเสียงดนตรีโดยใช้วรรณยุกต์มาแทนเสียงดนตรีอะไรต่างๆเราจะวัดเขาอย่างไงตรงนี้นะคะ โดยเราหาเกมหาสื่อหาอุปกรณ์อะไรต่างๆมาเพื่อที่จะกระตุ้นครูคิดว่าเพื่อนครูคงตรงนี้คงรู้แล้วก็คงเข้าใจวิธีการของเด็กมัธยมที่เราจะต้องดึงเอาสื่อมันไม่ได้ใช้สื่ออย่างเดียวอะนะคะเพื่อนครูไม่ได้ใช้สื่ออย่างเดียวหรอกใช้ทั้งภาพก็ดีใช้ทั้งเสียงก็ดียิ่งสอนเรื่องเสียงก็ต้องให้ใช้ฟังเรื่องเสียงแต่ในขณะเดียวกันก็เห็นภาพเพราะมันมีรูปด้วยมันมีทั้งรูปและมันมีทั้งเสียงถูกไหมคะก็ให้ทั้งเห็นภาพให้ทั้งเสียงฟังถูกไหมคะฝึกกันออกเสียงดูทั้งภาพนะแล้วก็เอามาผสมผสานกันให้เขาแสดงออกแล้วเราก็วัดผลว่าเขาเนี่ยเข้าใจเขารู้เขาจำได้ไหมแล้วลองเอาไปใช้ซิผสมกันซิเอาไอ้3ตัว4ตัวนี้ผสมกันซิไอ้สัญลักษณ์เหล่านี้แล้วก็เอาไปเขียนเอาไปพูดสื่อสารกันเขาทำได้ไหมตรงนี้มันก็เป็นกระบวนการขั้นตอนอย่างหนึ่งที่เน้นทางด้านพุทธิพิสัย คือเน้นความรู้ความจำความเข้าใจแล้วก็การนำไปใช้ไอ้การวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าอีกระดับหนึ่งสูงขึ้นก็ค่อยๆชั้นต่อไปนะคะนี่ก็รูปแบบหนึ่งที่ครูนำเสนอนะคะเพราะฉะนั้น รูปแบบอื่นๆถ้าเป็นเรื่องของการฝึกที่จะให้เขารู้จำทำได้ก็เป็นทักษะปฏิบัติไปนะคะเป็นกระบวนการปฏิบัติไปซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะเราก็คุ้นชินรูปแบบซิปป้าหรือซิปป้าโมเดลอะไรต่างๆไปดูรายละเอียดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการจัดการเรียนรู้เพื่อที่จะส่งเสริมให้เขารู้เข้าใจมันมีวิธีการสอนหรือรูปแบบการสอนที่คนละวัตถุประสงค์กันหรือเหมาะที่จะเอาไปใช้คุณครูเลือกให้ดีไม่ใช่เลือกตามๆกันไปฉันอยากจะใช้รูปแบบนี้ก็ใช้แต่มันไม่เหมาะเพราะเรื่องนี้มันเน้นเรื่องของพุทธิพิสัยรู้เข้าใจนำไปใช้นะคะ กระบวนการต่างๆเยอะแยะมากมายโดยสรุปก็จะสรุปได้ว่าถ้าเราจะสอนเรื่องนี้ครูก็ต้องหนึ่งครูก็รู้จุดมุ่งหมายละของหลักสูตรละรู้ผลลัพธ์การเรียนรู้ของเราที่เรากำหนดขึ้นละนะคะแล้วก็เราก็สร้างแรงจูงใจให้เขาเห็นถึงปัญหาในการออกเสียงก็ดีหรือการเขียนที่ไม่ถูกหรือสื่อความไม่ได้ก็ดีพูดไม่ถูกสื่อความไม่เข้าใจกันพูดกันไม่รู้เรื่องก็ดีหรือว่าพูดแล้วไม่ได้ดังใจอะไรก็ตามนะคะแล้วเราก็ กำหนดเวลาเรียบร้อยว่าเวลาเนี่ยเรื่องของเสียงเนี่ยหลักสูตรเนี่ยเราจะใช้สัก10ชั่วโมง12ชั่วโมงทำให้รู้เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ให้ได้เลยนะคะทบทวนความรู้เก่าเขาหน่อยเพราะว่าเขาเรียนมาตั้งแต่ป.5 ป.6 ป.7 เรื่องพยัญชนะสระวรรณยุกต์แต่เราเอามาทบทวนเพื่อจะมาหลอมรวมผสมผสานให้เกิดเป็นคำแล้วนำมาไปใช้ได้ต่อยอดตรงนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการวัดและประเมินผลเราก็บอกแล้วว่าตอนนี้แหละเราวัดอะไรเราวัดความรู้ความจำความเข้าใจการนำไปใช้เพราะฉะนั้นมันจะมี เครื่องมือที่วัด2ตัวตัวที่1คือวัดความรู้ความจำความเข้าใจอีกตัวหนึ่งคือวัดการนำไปใช้เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้การออกแบบวัดหรือออกแบบทดสอบที่จะวัด ความรู้ความสามารถที่เราตั้งไว้ในผลลัพธ์เนี่ยเราไม่ได้วัดแบบชนิดให้เขาฝึกปฏิบัติอ้าวเราบอกว่าให้รู้เข้าใจแล้วเราก็บอก E O R A กเราวัดอย่างนี้ไอ้นี่คือเราไม่ได้วัดเรื่องการออกเสียงแต่เราวัดความรู้ความเข้าใจแล้วนำไปใช้เพราะฉะนั้นแบบวัดก็ไม่ใช่เรื่องของการฝึกปฏิบัติแต่แบบวัดจะเป็นเรื่องของการวัดความรู้ความเข้าใจการนำไปใช้เป็นพุทธิพิสัยอันนี้ครูก็ต้องเน้นย้ำว่าอย่าออกแบบที่มันสวนทางหรือไม่สอดคล้องกับจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายหรือผลลัพธ์ที่เราตั้งเอาไว้นะคะในเรื่องของการใช้เครื่องมือและการวิธีการแล้วก็เกณฑ์ก็เหมือนกันจะใช้กี่ข้อถูกกี่ข้อหรือได้ในระดับใดผิดกี่ข้อแล้วก็ป้อนกลับย้อนกลับให้เขารับรู้ว่าเมื่อเขาทำตรงนั้นแล้วเขาผิดพลาดอะไรแล้วควรจะแก้ไขอะไรตรงนี้นะคะครูคิดว่าสุดท้ายการป้อนกลับให้เขารู้พฤติกรรมของเขาว่าเขาเข้าใจแค่ไหนไอ้ที่เธอบอกว่ารู้รู้รู้เนี่ยจริงๆแล้วเธอรู้ไม่จริงหรือรู้ยังไม่ถึงที่รู้จริงๆที่ครูตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่ามันควรจะรู้ตรงนี้ก็จะได้แก้ไขพัฒนาต่อไป สุดท้ายครูก็ต้องเพิ่มพลังบวกนิดนึงนะว่าเสียงในภาษาเราเรียนหลักภาษาแล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่มันเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับที่เราจะเอาไปสื่อสารเอาไปผสมกันเป็นคำพูดเลือกคำพูดใช้ภาษาให้ถูกต้องนะคะครูคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการมาสะกิดสะเกาพวกเราให้เราไม่ลืมว่าการจัดการเรียนรู้เรื่องนี้แตกต่างจากทักษะหรือวิชาหรือเรื่องอื่นๆนะคะมันเป็นหลักและการใช้ภาษาค่ะครูก็คิดว่าวันนี้ก็คงจะทำความเข้าใจและพูดคุยกันได้เวลาพอดีนะคะขอบพระคุณมากนะคะวันอื่นเดี๋ยวต่อไปเราก็มาฟังกันต่อว่าเราจะมีเรื่องอะไรต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education